รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายคมสัน สุวรรณโท ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโป่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสอง โรงเรียนบ้านโป่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หก บ้านโป่ง ตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี มีเนื้อที่ สี่ไร่ สองงาน หกสิบหก ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการหนึ่งหมู่บ้านคือ บ้านโป่ง หมู่ที่ห้า ตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนบ้านโป่งมีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรแก่ผู้เรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอน สอง ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษารวม แปด ห้องเรียน ในโอกาสนี้ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารงานวิชาการและการเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนานำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาทุกระดับชั้น มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายและกลยุทธ์โดยใช้นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาตามกระบวนการ ห้า เทคนิคร่วม ตามรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มุ่งสู่คุณภาพ ดังนี้ หนึ่ง การร่วมคิด สอง การร่วมวางแผน สาม การร่วมปฏิบัติ สี่ การร่วมประเมินผล และ ห้า การร่วมชื่นชม ขยายผล และชื่นชมผลงาน ภายใต้รูปแบบ บ้านโป่ง สมาร์ทโมเดล ด้านที่สี่ การบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการนำความรู้ นวัตกรรม ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมของโรงเรียน จนประสบผลสำเร็จทางด้านผู้เรียน ครู และสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์โดยใช้โปรแกรม จี เอส พี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สี่ ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง จนมีความรู้ความสามารถนำพาผู้เรียนสู่คุณภาพตามหลักสูตร และได้รับรางวัลระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสอง ดังนี้ รางวัลครูดีเด่นระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสอง จำนวนหนึ่งคน ห้า สถานศึกษามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ได้แก่ด้านความปลอดภัย โดยมีการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความมั่นคงแข็งแรง พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ด้านความสะอาด มีการดูแลบริเวณโรงเรียนให้มีความสะอาดอยู่เสมอ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงตรงและเที่ยงธรรม รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพหรือองค์กรวิชาชีพ เพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีภาพลักษณ์ที่ดี ทั้งด้านศีลธรรม จริยธรรม คุณธรรม และวัฒนธรรมที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณีที่ดีงามขององค์กร สังคม และสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ จากการนำเสนอผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาของผู้บริหารสถานศึกษา เป็นไปอย่างมีทิศทางและมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีการเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ โดยการนำของผู้อำนวยการคมสัน สุวรรณโท